สวัสดีค่ะ กลับเมืองไทยจะไปเที่ยวทะเลไหนดีคะ อันนี้ก็คือทะเลฝั่งตะวันออกของประเทศไทยนะคะ ทะเลระยอง ทะเลจันทบุรี ทะเลที่ตราดนะคะ สวยเหมือนกันค่ะ สวยมากด้วย แล้วก็มาทะเลทางหัวหิน ประจวบ ปราณบุรีนะคะ ที่นี่ก็สวยค่ะ เมื่อปีที่แล้วเรากลับเมืองไทย เราก็มานั่งชิลๆ ริมสระน้ำแล้วก็ริมทะเล ที่ประจวบนี้นะคะ สั่งเครื่องดื่มเย็นๆ มาดื่ม นั่งฟังเสียงคลื่นลม ทะเลสบายๆนะคะ สวยไหมคะ สวยมาก สวยมากๆ อีกไม่กี่วันเราจะกลับเมืองไทย เราก็จะไปทะเลตรงนี้อีกนะคะ เราก็จะไปเที่ยวทะเลที่อื่นๆอีกค่ะ กลับเมืองไทยไม่ไปทะเลไม่ได้นะคะ นั่งชิลๆริมทะเลได้ทั้งวันเลยค่ะ ฟังเสียงคลื่นลม มีความสุขมากเลยค่ะ มีน้ำผลไม้ดื่ม มีกาแฟ ร้อนๆดื่ม มีความสุขมากค่ะ คลื่นเบาๆ ลมเบาๆ เครื่องดื่มเย็นๆ รู้สึกสดชื่นมากค่ะ เพื่อนๆที่ชอบทะเล รักทะเล ก็กลับเมืองไทยก็มาทะเลกันนะคะ เริ่มหิวแล้วค่ะ สั่งครัวซองมาทานกันนะคะ ครัวซองที่โรงแรมนี้ที่ริมทะเลนี้อร่อยมากค่ะ มีไส้ช็อกโกแลตโรยด้วยถั่วแล้วมีไส้มัทฉะนะคะ ที่เห็นเขียวๆนั่นนะคะ ไส้มัทฉะล้นออกมาจากครัวซองเลยค่ะ ไส้มัทฉะก็คือไส้ที่ผสมชาเขียวนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย ลมเริ่มแรงขึ้นแล้วนะคะ สบายมาก สบายจริงๆค่ะ อยู่กับทะเล ทะเลนั้นเป็นเหมือนถิ่นของเรา อยู่เมืองไทยไปทะเลทุกอาทิตย์ค่ะ อยู่เยอรมัน ไม่มีทะเลก็ต้องไปทะเลสาบ ทะเลสาบก็คือทะเลน้ำจืดนะคะ แต่ทุกครั้งที่กลับเมืองไทย เราจะต้องมาอยู่ทะเลค่ะ เป็นส่วนหนึ่งที่เราตัดสินใจไม่ผิดที่ซื้อบ้านติดทะเลนะคะ เพราะนั้นเรากลับเมืองไทยทุกครั้งเราก็จะได้อยู่กับทะเล ทุกครั้งที่กลับเมืองไทยค่ะ แต่เราก็จะไปเที่ยวทะเลที่อื่นอีกนะคะ จะไปทะเลทางใต้ จะไปที่ระนอง ภูเก็ต กระบี่ ตรัง เรารักทะเลเราถึงไปเที่ยวทะเลทุกภาคของประเทศไทย เกือบจะทุกที่ของประเทศไทยที่มีทะเลนะคะ แม้แต่ตามเกาะ หรือในเมืองที่ติดทะเล ดีใจมากค่ะที่ได้เกิดเป็นคนไทย ได้มีประเทศไทยที่มีทะเลสวยๆ ซึ่งคนต่างชาติมากมาย ที่อยากจะมีทะเลสวยๆเหมือนเรานะคะ ความสุขอยู่ที่ทะเล ขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่มาชมความสวยงามของทะเลไทยด้วยกันค่ะ อีกไม่นานจะกลับเมืองไทย ถ้าได้กลับเมืองไทย จะไปเที่ยว ที่เกาะสมุย ที่พังงา เราจะเก็บความสวยงามของทะเลมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบทะเลที่นำมาให้ชมกันนะคะ เพื่อนๆชมทะเลไปเรื่อยๆนะคะ ทะเลมันทำให้เรามีความสุข คนรักทะเลเขาบอกว่าจะเป็นคนใจกว้าง ใจกว้างเหมือนน้ำทะเลค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่มาเที่ยวทะเลด้วยกัน สวัสดีค่ะ